ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะ จากช่องนานามากับดวงนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายความรักของชาวราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนปีใหม่ ความรักของคุณสำหรับคนที่ไม่โสดยังคงสถานะความหวานชื่นอยู่ไหม หรือคนที่โสดนะมีเกณฑ์จะไม่โสดหรือจะมีคนเข้ามาหรือไม่นะคะ ชาวเมษสิงห์ธนูใบแรกนะคะ นี่จับไพ่แล้วแต่ลุ้นพร้อมกันนะคะ อ้าว ได้ตัวแทนชาวธาตุไฟเลยนะคะ คือราศีธนูค่ะ ไพ่ The Temperance เป็นไพ่ประจำราศีธนู ชาวราศีธนูเป็นตัวแทนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ ตำแหน่งตรงตัวเลยค่ะ ตำแหน่งตัวคุณสำหรับคนที่โสดนะ มีความคิดความเปลี่ยนแปลงที่อยากจะไม่โสด อยากจะไม่โสดขึ้นมาซะดื้อๆงั้นนั่นแหละชาวราศีธาตุไฟที่บอกว่าจะโสดนะ เริ่มเปลี่ยนความคิดแล้วค่ะ ไม่อยากโสดแล้ว นะ อยากมีคู่นะ อยากติดปีก ประมาณว่าอยู่คนเดียวมันเหงาจัง แล้วก็เครียดจังเลยเนาะ อยากจะมีเพื่อนคู่คิดนะ มิตรคู่ใจนิดนึงนะคะ ชาวราศีธนูนะ ช่วงนี้เปลี่ยนความคิดมาดูว่าจะมีคนเข้ามาหรือเปล่า ไม่ใช่ชาวราศีธนูคนเดียวนะ ก็คือตัวแทนชาวธาตุไฟก็เป็นชาวราศีธนูนะ เมษสิงห์ธนู อ่านี่ไง จะมีเรื่องราวใหม่ๆ รักใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มต้นปลูกต้นรักใหม่กับใครบางคนนะ คนคนนี้ก็จะคิดเริ่มใหม่กับคุณเหมือนกันนะคะ อ่า ทั้งคุณและเขาเนี่ยประสบปัญหามาไม่ต่างกันนะ คุณก็เคย เครียดเคยผิดหวังกับเรื่องความรักมาก่อนนะ ส่วนเขาหรือเธอคนนั้นก็นี่เหมือนกันนะคะ หันหลังให้กับความรักนะคะ อ่า หันหลังมาแล้วเนาะ แต่ว่าเขาก็คิดเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ มันจะมีคนคนนี้เข้ามา อ่า สถานการณ์ของคุณนะ ชาวธาตุไฟอ่ะ ที่ผ่านมามันหนัก มันหนักสำหรับคุณเนาะ เรื่องรักมันหนักอกนะ เรื่องงานก็เช่นกันนะ ทั้งคุณและคนที่จะเข้ามาเนี่ยก็คือมีเรื่องการงานที่หนักหนาสาหัสนะ ก็เหมือน เรื่องรักเป็นรองเนาะ เรื่องงานมาก่อน อ่า ส่วนคุณก็ยังคงรอ รออะไร รอเรื่องเงิน รอความรักนะคะ อันนี้แม่หมอจะฝึกภาษาไทยนะ ลิ้นมันแข็ง ลิ้นมันแข็งนะคะ รอความรัก รอเงิน รอสิ่งดีๆ รอข่าวดี บทสรุปของคุณในไพ่กองแรกก็คือคุณเป็นข่าวดีของกันและกันนะเป็นสิ่งที่พบเจอแล้วรู้สึกว่า เอ่อเข้ากันได้หรือ เรื่องราวในชีวิตของคุณที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีอะไรคล้ายคลึงกันแล้วคุณก็เลยคิดแบบว่าเออในเมื่อทั้งคุณและเขาต่างก็ไม่ประสบความสำเร็จเรื่องความรักมาก่อน อ่าคุณอาจจะกลับมารักกันเองก็ได้นะทั้งคุณและเขานะคะอ่ามาขอไพ่ขยายนะคะอีก สามใบจากไพ่หนึ่งกองอีกหนึ่งกองนะคะ บทสรุปของคุณและ คนที่จะเข้ามานะหาชาวธาตุไฟนะในเรื่องของความรักนะคะ จะ เป็นยังไง อ่า เด็กถือถ้วยค่ะอาจคนคนนี้หรือ เอ่อไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะเว้นแต่ว่าคุณมาดูเป็นเพศไหนนะ จะมีเกณฑ์ที่จะอ่อนกว่าคุณนะคะเนี่ยค่ะเอ่อเด็กถือถ้วยเนาะเนี่ยเขาเป็นเหมือนเขาเป็นเหมือนของขวัญเขาเป็นเหมือนโชคลาภของคุณเลยนะคะ อ่าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งเขาหรือเธอคนนั้นมาให้คุณค่ะ และเขาจะเป็นสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ของคุณนะคะชาวเมษสิงห์ธนูชาวธาตุไฟ โอกาสใหม่ๆในเรื่องของความรักนะคะจะเข้ามาหาคุณมีมีเกณฑ์ที่จะเจอรักดีมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีค่ะ อ่ะขอ สรุปนะไพ่อีกสามใบจากอีกหนึ่งกองนะ เราจะดูกันให้ครบครันไปเลยนะคะ อีกสามใบสรุปชาวธาตุไฟในเดือนธันวาคมนี้สัญญาณในเรื่องของความรักของคุณเป็นยังไงนะคะ The Death ค่ะ The Death หมายถึงความจบ การสิ้นสุดนะ อ่าหลายๆคนที่สิ้นสุดจากรักเก่ามา อาจจะสิ้นสุดความทุกข์หรือสิ้นสุดความโสด นะ และใบนี้เป็นไพ่ ไพ่พระนะคะและหมายถึงการแต่งงานมีเกณฑ์วางแผนการแต่งงานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาจะนำพาคู่มาให้คุณนะคะ พระเจ้าได้สร้างคู่มาให้คุณนะคะพระเจ้าสร้างคู่มาให้คุณ เขาจะไม่ให้คุณโสดนี่ค่ะคุณมีเกณฑ์ได้แต่งงานนะ จบความทุกข์จบความโสดไว้นะคะและเดินหน้าต่อไปไหนชำเลืองมองข้างๆสิมีใครที่สนใจคุณอยู่หรือเปล่าเนาะนะคุณมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นใหม่นะไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่ออกสำรับเลยสองสำรับเลยนะคะ นี่ค่ะ ไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่นะออกทั้ง สองสำรับเลยนะคะมีการปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น คนที่เข้ามาเป็นคนอายุน้อยกว่าเป็นสิ่ง เป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลมาให้พบกับคุณนะคะอืมใครที่รอคอยความรักอยู่นะจะมีรักใหม่สมใจนะคะ นะ ผ่านอะไรมาก็ตามอย่าไปยึดติดกับอดีตนะให้เดินหน้าต่อนะ อ่า นะดวงของชาว เมษสิงห์ธนูนะราศีธาตุไฟดวงความรักของคุณในช่วงเดือนธันวาคมนะก็ทำนายได้ประมาณนี้นะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะและพบกันใหม่นะคลิปหน้าในปีหน้าค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะสวัสดีค่ะ